สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาพบกันอีกแล้วครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้าน Chanel ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็สิมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับการสอบนะครับ การสอบมาทำงาน อยู่ประเทศเกาหลีเนี่ยว่าเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับผมหลายคน ทักทายผมเข้ามามาสอบถามผมนะครับว่า เฮ็ดขั้นตอนแบบใดอ้ายเริ่มแบบใด <coughs> นะครับผมก็สิมา <coughs> สรุปให้ฟังแบบง่ายๆเข้าใจง่ายเลยครับว่า ต้องเริ่มต้นแบบใดอีหยังจั่งใดแน่เนาะ ก่อนที่ทุกท่านสิมาทำงานเกาหลีนะครับเตรียมตัวจั่งใดแน่ เฮ็ดอิหยังแน่นะครับผมเพราะว่าการมาทำงานเกาหลีมันต้องสอบ สอบคัดเลือกนะครับ สอบคัดเลือกสอบคัดเลือกเพื่อที่ สิเอาคนที่สอบผ่าน ถึงว่าเขาเอาโควตามา เอาโควตามางานก่อสร้าง หนึ่งพัน คน แล้วก็ <coughs> งานเกษตร ห้าร้อยคน บัดทีนี้คนสมัครสอบนี่มันสิหลายเดะ บ่ต่ำกว่า สองหมื่น
เอาไว้เขาดูบอลละ
บ่ต่ำกว่า สองหมื่น คนแล้วบัดนี้ คะแนนคะแนนที่เขาสิตัด ตัดเอานี่ <coughs> ก็อยู่ต้องเบิ่งตามเกณฑ์เขาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> เราต้องเตรียมตัว ในการเรียนภาษานะครับ เพราะว่าการสอบนี่มันสอบเป็นภาษา ภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับผมมันบ่มีภาษาไทยบ่มีภาษาอังกฤษ มีแต่ภาษาเกาหลีล้วนๆนะครับ แล้วเราจะเตรียมตัวแบบใดนะครับ มันถึงสิสอบผ่านเราต้องเตรียมตัวแบบใดนะครับ อันดับแรกเลย พี่น้องต้อง เริ่มต้นแบบใดวะติพี่น้องต้องโทรไปสอบถาม กระทรวงแรงงานก่อนว่า เขาเจ้าเนี่ยมีเปิดสอบ เดือนไหนหรือว่าตอนไหนนะครับ แล้วก็เลือก พอเรารู้แล้วว่าเปิดสอบมื้อใด สมมุติว่าเปิดสอบเดือนมิถุนา พ่อแม่พี่น้องก็ลองเลือกเวลาเรียน ให้มันตรงกับ ให้มันพอดีนะ ให้มันพอดีระยะแบบว่าบ่ต้องฟ้าวเรียนแต่เนิ่นๆเดี๋ยวมันสิลืมหลักสูตร <laughs> หลายคนเรียนแล้วลืมหลักสูตร นะครับ เรียน เปิดสอบ เดือนหกพี่น้องก็เรียนเดือนสาม เพื่อจะมีเวลา มีเวลาเตรียมตัวนะครับมีเวลาติวในการที่เรียนมาแล้ว
จบการนอนละ
บางคน บางคนเรียนเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยบ่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เรียนแล้วต้องมาสอบอีก เรียนแล้วก็ต้องมาติวอีกนะครับติวติวเพื่อที่ให้มันเข้าใจ เพื่อที่เราจะไปสอบรอบแรกก่อนให้ผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าสอบรอบไป สอบรอบแรกนี่มันสิยากแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็น ภาษาเกาหลีมาเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วต้องเตรียมตัวให้ดีนะพี่น้องครับผม อันดับแรกเลยนั่นแหละ พอฮู้มื้อฮู้วันแล้วก็เอานะครับฮู้ว่าสอบมื้อใดเขาเปิดรับสมัครมื้อใดแล้วบัดทีนี้พ่อพี่น้องก็หาหาโรงเรียนเรียนเลย หาโรงเรียนเพื่อที่สิเตรียมเข้าไปเรียน เรียนภาษาเกาหลีเพื่อที่สอบมานะครับพอได้โรงเรียนที่ต้องการแล้วบางคนว่าเออไอ้ผมเรียนอยู่ไอ้ผมไอ้เฮ็ดงานอยู่ไอ้บ่มีเวลาไปเรียนเฮ็ดจั่งใดเขามีบางโรงเรียนมันมีสอนวันอาทิตย์นะครับ แบบเรียนวันอาทิตย์อย่างเดียวนะครับผมบ่ได้ว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่บ่อยากเสียงานเสียการเนาะก็ไปเรียนวันอาทิตย์อย่างเดียวก็ได้นะครับผม แต่ว่าก็ต้องเรียนให้เข้มข้นในจักหน่อยวันอาทิตย์ว่าเรียนมื้อเดียวเนาะใช้เวลาจำกัด แต่ว่าก็ต้องใส่ใจเอานะครับ ส่วนคนที่เรียนเต็มจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันก็สิได้ได้ความรู้แน่นในจักหน่อยนะครับผมนั่นล่ะครับ อันนี้คือขั้นตอน การที่เราสิเตรียมตัวในการที่จะสอบมาทำงานเกาหลีนะครับ สอบเกาหลีนี่มีสองรอบนะพี่น้องสองรอบสอบสองรอบ รอบแรกสิหนักแน่สิยากแน่นะครับผมคะแนนตัดผ่านเกณฑ์คะแนนก่อสร้างก็แปดสิบนะครับนี่เลยแปดสิบขึ้นไปก็มันสิถ้าเฮ็ดคะแนนรอบแรกหลาย รอบที่สองเขาก็สิรอบที่สองเขาก็สิใส่คะแนนนั้นน้อยขึ้นนะครับผมถ้าว่ารอบแรกเขาเฮ็ดได้น้อย รอบที่สองเขาสิเมื่อยนะพี่น้องพยายามเฮ็ดคะแนนรอบแรกให้มันได้หลายๆบ่ต้องไปกดดันรอบสองพอฮู้มื้อฮู้วันแล้วนะครับ เตรียมตัวเรียนแล้วนะครับผมบัดทีนี้ก็เตรียมตัวเรียนแล้วเรียนแล้วแล้วบัดนี้เรียนแล้วแล้วพี่น้องก็ต้องไปสอบแข่งขันอีก สอบแข่งขันรอบแรกผ่านไปรอบสองผ่านไปโอเคคะแนนผ่านหมดคะแนนผ่านหมดแล้วอ่าคะแนนผ่านหมดอยู่ในเกณฑ์ของเขากำหนดไว้แล้วอืมสมมติว่าสอบผ่านแล้วได้รับคัดเลือกแล้วบัดทีนี้ก็จะกรอกรายชื่อส่งรายชื่อพ่อพี่น้องเข้าไปตรวจตรวจประวัติกับโรงพักว่ามีคดีหยังค้างคาบ่คดีหยังร้ายแรงบ่นะครับผมมันมีคดีหลายคดีนะครับที่ว่าเขากำหนดไว้ว่าเขาสิบ่ให้บินไปนะครับคดีพวกคดีอาชญากรรมหยังหลายๆเขาสิบ่ให้เขาสิบ่ให้ผ่านนะครับอ่าพอตรวจสอบประวัติเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้ก็ พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแล้ว เขาสิส่งรายชื่อเราเนี่ยเข้าระบบแล้ว เข้าระบบแล้วบัดนี้เขาก็สิส่งของเราเนี่ยมาเกาหลีใต้พอส่งแล้วแล้วปุ๊บ เรารายชื่อเราก็สิขึ้นว่าส่งแล้วอืมพอส่งแล้วปุ๊บก็สิขึ้นช่องถัดไปช่องที่สาม อืมช่องที่สามนี่ ทุกคนคงสิรู้ดีเนาะอนุมัติแล้วนะครับผม ช่วงฮอดช่องอนุมัตินี่พ่อแม่พี่น้อง หาเวียกเฮ็ดเลยบัดนี้ <laughs> หาเวียกเฮ็ดรอเลย บ่รู้ว่ายามใดล่ะ ผมคิดว่าน่าสิใช้เวลาหนึ่งปีในการรอบ่ซั้นก็เร็วกว่านั้นห้าหกเดือน หลังจากสอบเสร็จส่งรายชื่อเสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ฮอดช่องอนุมัติแล้ว ประมาณคิดว่าน่าสิประมาณ สี่ห้าเดือนเนาะอย่างเร็วคนที่เร็วสุด อืม ถึงสิมีนายจ้างถึงสิมาเลือกตัว ขึ้นช่องที่สี่คือว่าช่องที่ออกแล้วนะครับผม คืออย่างตอนนี้ หลายๆท่าน ก็ขึ้นช่อง ออกแล้วนะครับผมมีนายจ้างมาเลือกแล้วอย่างเนี้ย อันนี้คันแม่นช่องนี้ออกมาปุ๊บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พ่อพี่น้องนี่ได้ไปทำงานแน่นอนนะครับผม ถ้าบ่มีหยังเกิดผิดพลาดนะครับผมสัญญาจ้างถูกยกเลิกอิหยังก็ว่าไป นะครับผม นี่แหละครับคือขั้นตอนคร่าวๆที่ผมบอกมานะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวนะครับผมสำหรับคนที่คิดสิเริ่ม อยากไปเฮ็ดงานเกาหลีใต้เฮ็ดจั่งใดเตรียมตัวแบบใด มาฟังคลิปนี้นะพี่น้อง แล้วก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผมเตรียมตัว ก่อนก่อนที่ จะสอบเตรียมตัวก่อนสอบนะครับ แล้วก็เตรียมตัว ก่อนสิรับสัญญาจ้างนะครับผมช่วงที่รอก็หาแนวเฮ็ดไปก่อนนะครับผมหางานหาการทำไป นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกไว้เป็น แนวทางสำหรับพี่น้องที่ ยังหาทางเริ่มต้นบ่ถูกนะครับผม ครับผมก็ มีข้อมูลมาแนะนำให้พี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับผม ผู้ใดอยาก ได้ข้อมูลทางใดก็ทักมาถามผมได้ใน ช่องของผมนะครับผม ช่องผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Chanel เนี่ยนะครับผม กับชื่อเดียวกันกับเพจผมเลยนะครับผมกดติดตามกด Subscribe ไว้เพื่อที่ได้ รับข่าวสารดีๆนะครับผม เช่นใดก็ฝาก ขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับผมฝากขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามหรือว่าการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิป มาแนะนำพี่น้องเรื่อยๆนะครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม กับลาพี่น้องครับผมนอนหลับฝันดีครับผม ดีใจนำครับสำหรับคนที่ได้รับสัญญาจ้างนะครับเนาะ ครับผมคนที่รออยู่กับใจเย็นๆครับผมได้มาทุกคนนั่นแหละครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับผมร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ